สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูตำนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นตำแฮมนะคะ เป็นตำนะคะ รวมมิตรนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของเราเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นพูดภาษาอีสานนิดนึงนะคะ มาจ้ะ มื้อนี้นะคะก็สิพาสู่คนทุกคนนะคะ มาเฮ็ดเมนูตำนะคะ เป็นได้แฮมมาตำนะจ๊ะ ก็สิลืมชื่อจักหน่อยนะคะ เพราะว่าบ่มีหมูยอแล้วก็บ่มีเวลาเฮ็ดนะจ๊ะ ก็เลยซื้อแฮมแท่งนะจ๊ะ มานะจ๊ะ ก็สิเอามาตำสู่กินนะจ๊ะเนาะ มาเลยจ้ะ มาเบิ่งส่วนผสมของเฮาเลยเด้อจ้ะ นี่นะจ๊ะ ส่วนผสมของเฮานะจ๊ะเนาะ มันก็สิมีประมาณนี้แหละจ้ะ ก็สิมีแฮม มีหน่อไม้ มีหมากแตงนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นหอม เขาเอิ้นหอมอีหยังล่ะ ผักชีบ่ หอมชีฝรั่งนะจ๊ะ โอ้ย ลืมชื่อเนาะ <coughs> อันนี้ก็สิเป็นมะเขือเทศ บักนาวเนาะจ้ะ ส่วนนี้ก็สิเป็นบักพริกจ้ะ ปลาร้าก็สิใส่สองสูตรนี่แหละของเพิ่นเนาะ ใส่สองสูตรจ้ะ ผสมกัน แล้วก็มีผงชูรสเนาะ น้ำตาลจ้ะ นี่ละจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาตำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่บักเขือเทศลงไปบี้จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องบี้หลาย บี้เพราะมันแตกๆ ก็ปรุงเลยจ้ะ ปรุงเครื่อง น้ำตาลนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วแต่คนมัก ผงชูรสนิดหน่อยจ้ะ ใส่บักนาว ปรุงเบิ่งซะก่อน ปลาแดก มื้อนี้ใส่สองสูตรผสมกันจ้ะ ซิมจ้ะ พอยังเนาะ พอบักนาว แซ่บจ้ะบัดนี้ ใส่แฮมเลยจ้ะ ใส่ลงไป หน่อไม้ กลิ่นหอม อันนี้บักแตงนะจ๊ะ หั่นเป็นแท่งๆ เพื่อความสวยงาม นี่แล้วก็ใส่หอม หอมผักชีฝรั่ง ซั่วไป หอมเป็นตาแซ่บคักพี่น้องพุ้นนะ มาจ้ะ ตำเสร็จแล้วเด้อจ้ะ แซ่บๆเลยจ้ะ สีสัน มาจ้ะ แล้วๆ บาดนี้ โอ้ย เสียงรถก็ได้ เสียงรถไถ แซ่บคัก ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะ แซ่บคัก ตำแฮม ใส่หน่อไม้ ใส่บักแตง มีหยังก็กินไปเนาะ แต่ว่าแฮมแซ่บอยู่จ้ะ บ่เค็ม ซื้อสูตรที่เขาใส่เกลือหน่อย เอามาตำ เอามาตำ เอามายำก็แซ่บ แซ่บคือกัน แซ่บ ผักชีฝรั่งเนาะจ้ะ ก็สิเฮ็ดให้มันแบบว่าบ่กลิ่นปลาแดก บ่ให้มันกลิ่นแฮงปานใด มาตัดกลิ่นเพิ่มความหอม แซ่บจ้ะ ถ้ามีผักหอมเปรย์หรือว่าผักใบเลื่อยนะจ๊ะ แฮ่งสิแซ่บหลายกว่านี้ กินยามใดแซ่บยามนั้น เมนูตำๆ <laughs> ขาดบ่ได้ <laughs> มาอยู่ไกลบ้านไกลช่องเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนา มีหยังก็กินไป อันใดเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ดให้เป็นจ้ะ ยั่วๆ แซ่บคัก ตำใส่พริกแห้ง เข้ากันดีดี แซ่บ ช่วงนี้ก็สิมีคลิปกินหลายแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ออกจากบ้านช่วงนี้ <laughs> อยู่แต่บ้าน อากาศมันก็ร้อนแหน่ อากาศร้อนๆ คนหลายๆ หนหวย บ่อยากไปไสมาไส หม่องมักไปกะทะเลแหละจ้ะ คนบ่หลาย แซ่บคัก เต็มปากเต็มคำ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อว่ามันแซ่บไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บอีหลี ที่บ่ใส่น้ำปลา เพราะว่าไอ้แฮมมันกะเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้ว นัวแล้ว โอ้ย น้ำย้อย ลองเบิ่งจ้ะ แซ่บจ้ะ สูตรนี้ สุดยอดเลย แซ่บสะใจแฮง แซ่บหลายจ้ะ แซ่บอีหลี สุดยอดเลย ถ้ามีหมู่กินแฮ่งสิแซ่บหลายกว่านี้เนาะ โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ ไปลองกัน ไปลองเฮ็ดกันได้เด้อจ้าเด้อ หาง่ายๆ แฮมเนาะ ถ้าว่าคนอยู่เมืองนอกเมืองนานี่หาง่ายแฮมนะ แซ่บ เผ็ดพร้อม <laughs> จ้า มื้อนี้เด้อจ้า ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมวิดีโอเนาะจ้าเนาะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้อยๆ นำเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า